เดือนสามเพ็ญเดือนสามก็มาฆบูชา พอมาเดือนห้า สงกรานต์เดือนหกก็วิสาขะ เดือนแปดก็อาสาฬหะแล้วก็วันเข้าพรรษา ทีนี้ก็ไปโน่นเลยกลางเดือนสิบเอ็ด เทศกาลออกพรรษาแล้วก็กลางเดือนสิบสองลอยกระทงทุกปีเวียนไปเวียนมากันอยู่อย่างนี้และโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยเออมันรับอารยธรรมวัฒนธรรมทั้งซีกโลกตะวันตกทั้งอินเดียทั้งจีนเข้ามาผสมกันอยู่ในวัฒนธรรมประเพณีไทย มันก็เลยมีเทศกาลต่างๆเยอะนะแม้กระทั่งฮาโลวีนเราก็ฉลองกับเขาคริสต์มาสเราก็ฉลองกับเขา คนไทยมันเอาหมดเอาทุกอย่างอ่ะ
เขาไม่เกี่ยวเราเลย
อืมเอาทุกอย่างนะก็ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นความสุขทำกันไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนะ แต่โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นะ
ปีใหม่ครับ
อ่าก็คือปีใหม่จริงๆมันเป็นปีใหม่เอเชียอาคเนย์
เอเชียคเนเลยนะ
เอเชียอาคเนย์ทั้งหมดอย่าไปใช้คำว่าปีใหม่ไทย
ไม่ได้
ไม่ได้ มันไม่ใช่ของเราโดยตรงเราไม่ได้กำหนดขึ้น เราก็รับมาจากไหนเราก็รับมาจากอินเดีย
นี่ก็ อินเดีย
แล้วทีเนี้ย เขารับจากอินเดียด้วยกันทั้งหมดละทั้ง Southeast Asia ทั้งหมดเลยทั้งเขมรทั้งลาวทั้งพม่าทั้งเรา แล้วมันนั่นน่ะมันกินไปกระทั่งถึงยูนนานแล้วนะ
ครับ
ถึงสิบสองปันนาแล้วนะ
ครับ
ไทยใหญ่ในพม่าน่ะ
ครับ
เขาก็ฉลองสงกรานต์กันยิ่งใหญ่ อ่า แล้วเราจะมาว่าปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยมันไม่ถูกต้อง
อย่าอย่าใช้
มันเป็นปีใหม่เอเชีย
อย่าใช้คำนี้นะครับว่าปีใหม่ไทย
ใช่เอเชียคเนทั้งหมดมันเป็นวัฒนธรรมร่วม
ครับ
ต้องเข้าใจคำว่าวัฒนธรรมร่วม
ครับ
ต่างคนต่างรับมา
ครับ
เพียงแต่ว่าประเทศไหนเนี่ยจะสนับสนุนยิ่งใหญ่แค่ไหนจะเชิดชูแค่ไหน นะบางประเทศเขาก็มีสงกรานต์แต่เขาไม่ได้สนับสนุนอะไรมากมาย ประเพณีชาวบ้านเล่นเล่นกันไปไม่ได้ส่งรัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมอะไรนัก อ่าเขาก็ถือเป็นปีใหม่
ครับ
<laughs> มันเป็นแบบนี้ อ่าไอเรานี่พอเรามาส่งเสริมกันมากเข้ามาเข้ามายึดเป็นของเราซะอีกแล้ว
แล้ว
เห็นไหม อืม
อาจารย์สังเกตเห็นไหมว่าปี สงกรานต์เนี่ยจะมีความรุนแรงแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงสันดานเด็กวัยรุ่นเริ่มเร็วขึ้นทุกวันทุกวัน
อ่า
ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์อาจารย์จับนมเขา ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ จูบปากเขาเลย อาจารย์คิดว่าคนพวกนี้มันควรจะอยู่ที่ไหนของสังคมเรา
อืม เดี๋ยวนี้มันพูดยากอ่ะมันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วสังคมไทยนะ มันไม่ใช่เฉพาะเด็กวัยรุ่น คนเฒ่าคนแก่อะไรมันตัณหากลับมันเสียหายไปหมดแล้วนะ ก่อนนี้มันไม่เคยมีนะ
มันกลับ ฮะอาจารย์
แล้วประเทศอื่นเขาก็มีข่าวข่าวไม่ไม่เหมือนเรา ประเทศไทยตอนนี้ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมเรา
ครับอาจารย์
มันเกิดความผิดเพี้ยน คนเฒ่าคนแก่แทนที่จะเข้าหาธรรมะเข้าหาวัดวารามเหมือนสมัยก่อน
ครับ
ไม่มีครับ ข่มขืนลูกข่มขืนหลานข่มขืนเหลนซึ่งมัน โอ้โหมัน มันไม่รู้จะไปเปรียบกับอะไรนะจะไปเปรียบกับสัตว์ก็ไม่ได้
ก็สับเป็นประเสริฐกว่า
เพราะมันต่ำกว่าสัตว์อ่ะ มันต่ำกว่า
ฮะ
นะ
อ่า
มีเรียกว่ามีจิตสำนึกที่ต่ำกว่าสัตว์ทุกวันนี้นะ แล้วก็ มันเป็นกันไปหมดนะ ทุกองค์กรทุกวงการ แม้กระทั่งองค์กรศาสนาพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ข่าวนี่ออกมานี่ทุกวันไม่เว้น
ครับ
ซึ่งก็ไม่เคยมีในยุคใด ไหม เออแม้กระทั่งองค์กรอะไรการศึกษา ครูข่มขืนนักเรียน
ใช่
ซึ่งก็ไม่เคยมีมาก่อนอีก ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยในยุคนี้
เป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะอาจารย์ที่ข่มขืนนักลูกศิษย์เนี่ย
ใช่ นี่แหละศาสนาพุทธ
ครับ
เห็นไหม เราชอบอ้างกันนักเลย
เมืองพุทธ
เออเมืองพุทธเมืองพุทธเมืองพุทธโอ้ยเมืองมันเป็นเมืองพุทธที่ทุเรศที่สุดในตอนนี้
ครับ
ทุเรศกว่าทุกประเทศนะ อย่าไปภูมิใจกับพุทธศาสนาไทยนะทุกวันนี้ พุทธศาสนาไม่ใช่ไม่ดีแต่พุทธศาสนาไทยมันเละ มันต้องพูดคำว่าพุทธศาสนาไทย เพราะว่าพุทธศาสนามันยังมีในโลกนี้อีกหลายประเทศ
ครับ
นะฝ่ายเถรวาทหรือหินยานของเราเนี่ยศรีลังกาพม่าลาวเขมรไทยห้าประเทศ อ่าแล้วถ้าเป็นมหายานนะเวียดนาม ทิเบตจีนเกาหลีญี่ปุ่น ก็ห้าประเทศ นะแม้กระทั่งภูฏานภูฏานประเทศเล็กๆนะ
อ่าประเทศเล็กๆแต่น่าอยู่
ใช่อ่า เนี่ยมันเท่ากัน แต่เอามาเปรียบเทียบดูเถอะทั้งหมดสิบประเทศเนี่ยพุทธไทยเละที่สุดครับ
ตอนนี้ใช่เลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมโจมตีพุทธไทยนะ
ไม่ใช่ครับอาจารย์เรื่องจริงฮะ
มันคือความเป็นจริงใช่ไหม
ความจริงฮะความจริง
มันคือความเป็นจริง
ครับ
นะมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยและพุทธศาสนาไทย นะแล้วเราจะแก้ไขยังไง ไหม เพราะเด็กทุกวันนี้มันจะไม่เคารพพระสงฆ์อยู่แล้ว ไหม
มัน มันไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่าคือพระอะไรคือพระ
ใช่ นี่แหละมันเข้าสู่วิกฤตพุทธศาสนาไทยเรากำลังเข้าสู่วิกฤต และยิ่งถ้าหากว่าเราไม่พยายามที่จะปฏิรูปมันขึ้นมาใหม่ อ่ามันก็คงต้องล่มสลาย มันจะเหลือแต่ถาวรวัตถุหรือวัดวารามไว้โชว์ต่างชาติ แต่ศาสนาพุทธมันจะสิ้นไปจากผืนแผ่นดินนี้ มันจะกลายเป็นซากของพระพุทธศาสนา ที่มันยังอยู่ในประเทศไทย นะ แล้วเดี๋ยวนี้คนหันไปนับถือศาสนาอื่นก็เยอะ
เยอะครับ
นะ และคนที่เลิกนับถือศาสนาก็เยอะมาก เป็นคนไม่มีศาสนา
ไม่นับถืออะไรเลย
ใช่ ถ้าถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก คนไม่มีศาสนาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
ครับ
จะมีศาสนาหรือไม่ไม่จำเป็นเลย ขอให้คุณเป็นคนดี
เท่านี้
เพราะศาสนามีไว้เพื่อสอนให้เป็นคนดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ในเมื่อศาสนามันสอนคนไม่ได้แล้ว และเขาเป็นคนดีอยู่แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมานับถือศาสนาอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่ว่าเฉพาะศาสนาพุทธ
ครับ
ไม่ต้องนับถือศาสนาอะไรเลยก็อยู่ได้
เขาก็เป็นคนดี
อ่าเพราะโลกเราไม่ได้มีศาสนาตลอดไป
ครับ
นะบางยุคก็ไม่มีศาสนาเกิดขึ้นในโลกเช่นกัน นะมนุษย์เรามันมีมนุษยธรรมอยู่แล้ว การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย นะถ้าหากว่ามนุษยชาติทั้งหลายเนี่ยหันมาศึกษามนุษยธรรม แล้วก็ให้ความสำคัญแก่มนุษยธรรมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีศาสนาในโลกแล้วไม่จำเป็นเลย นะมมนุษย์น่ะมันเป็นอ่ามันเป็นการสนธิสมาสระหว่างสองคำมนะกับอุสยะ คำว่ามนะมนัตมโนเนี่ยแปลว่าใจ
จ้ะ
อุสยะมันแปลว่าสูง แปลว่าบริสุทธิ์ แปลว่าดีงาม ฉะนั้นเราเกิดมันมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันแปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูงส่งหรือมีจิตใจที่ดีงาม ถ้าหากว่าเราคงไว้ซึ่งมนุษยธรรมไม่จำเป็นต้องมีศาสนา
ประเด็นนี้มันโยงไปอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ถามนิดหนึ่งนะฮะกรณีเป็นผู้หญิงหน้าตาดีเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อืม
ในวงสังคมนะครับ ปรากฏว่า อายุเยอะแล้วนะสี่สิบห้า
อืม
ไปมีอะไรกับพระ
อ๋อ
ซึ่งรุ่นราวคราวลูกอายุยี่สิบสี่เนี่ย แล้วมีมาตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยอาจารย์
อ๋อ
อะไรเกิดขึ้นกับ ผู้หญิงคนนี้ฮะเขาคิดอะไรอยู่ครับอาจารย์
มันก็ไม่ใช่เฉพาะคนเดียว มันยังมีอีกเยอะ
แต่ไม่เป็นข่าว
มันไม่เป็นข่าว นะ แล้วก็ภิกษุ ที่ปราชิกแล้วเนี่ยเกลื่อนแผ่นดิน
เงินเลย
แผ่นดินไทยแล้วนะ
ครับ
ต้องใช้คำว่าเกลื่อนแผ่นดิน
ครับ
นะ แล้วส่วนมาก ไอ้พระลูกชาวบ้านพระบวชใหม่ไม่มี พระที่ปราชิกนี่คือพระที่บวชมานานทั้งสิ้น
ใช่ฮะอาจารย์
นะ แล้วพระลูกวัดน่ะน้อย เจ้าอาวาสเจ้าคณะทั้งนั้น ที่ปาราชิกเนี่ย
ตัวดีเลย ตัวรู้เลย
รู้และเลี่ยง
ครับ
อืมรู้มากเกิน
ครับ
อืมรู้มากเกิน อืม ก็นี่แหละผมพูดมาเสมอว่าศาสนาพุทธไทยของเราเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขายังมีศรัทธาในบุญกุศล
ครับ
เขายังเชื่อเรื่องบาปบุญ
ครับ
เขายังเชื่อเรื่องนรกสวรรค์
ครับ
เขาถึงได้ยอมสละเงิน สร้างวัดวาอาราม
อืม
วัดวาอารามใหญ่โตขึ้นมาได้น่ะเอาเงินใคร
ครับ ญาติโยม
เงินญาติโยมเงินชาวบ้านทางนั้น
ครับ
กี่ร้อยปีมาแล้วก็เป็นแบบนี้
ครับ
นะ มีไหมเล่าเจ้าอาวาสที่ร่ำรวยมีเงินเก็บตั้งหลายล้านแล้วเอาเงินตัวเองมาสร้างวัดเองมีไหม
ไม่มีฮะอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีฮะ
มีแต่เงินชาวบ้านเก็บเล็กผสมน้อย
ครับ
เพราะเขายังเชื่ออยู่เรื่องบุญกุศล
ครับ
แต่ผู้ที่อยู่ในองค์กรศาสนาเองมันไม่เชื่อเรื่องบาปบุญ
ครับ
ไอ้ที่มันมาเทศเนี่ยมันโกหกชาวบ้านไปวันๆตัวมันเชื่อที่ไหนล่ะ
หลอกกินไปวันๆ
เออถ้าตัวเขาเชื่อเขาไม่ทำผิดหรอก เห็นไหม พระปาราชิกน่ะก็บอกเอาไว้แล้วว่า มันเป็นโทษหนักนะ มันห้ามสวรรค์นิพพานนะ อ่าเราเราก็บวชมาก่อนทำไมเราจะไม่รู้
ครับอาจารย์
ถึงกับห้ามสวรรค์นิพพานพวกมึงยังไม่กลัวกันเลย
ครับ
ก็แสดงว่าพวกมึงไม่เชื่อ มึงก็หลอกชาวบ้านเอาตังค์ชาวบ้านไปวันๆแค่นั้นแหละทุกวันเนี้ย
ครับ
อ่าผมพูดเนี่ยพูดตามหลักความจริงนะใครจะโกรธจะเคืองก็แล้วแต่แล้วผมก็ไม่สนด้วย
ใช่ ครับ
อ่าเพราะทำไมงั้นศาสนามันจะอยู่ไม่ได้
ครับ
นะศาสนาพุทธไทยมันจะอยู่ไม่ได้อ่า ไม่ต้องอะไรเปรียบเทียบง่ายๆนะ เข้าไปวัดแต่ละวัดเนี่ยโดยส่วนมากมันจะต้องมีตู้บริจาค
ครับ
อันดับแรกก็ค่าน้ำค่าไฟเลย อ่าอันนี้สร้างพระอันนี้สร้างโบสถ์อันนี้ชำระหนี้สงฆ์แล้วแต่จะเขียนกันเข้าไปเถอะ
ใช่
แล้วทีนี้ก็แต่งคัมภีร์มาหลอกชาวบ้าน
ครับ
เออบริจาคค่าน้ำค่าไฟชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองจะมีแสงสว่างโน่นนี่นั่น
อ่า
เออชาวบ้านก็โง่เชื่อตามนั้น
ครับ
เอาก็หยอดไปอยากได้แสงสว่างในชีวิตอันนี้ซื้อที่ดินถวายถวายวัด นะ เกิดชาติหน้าชาติใดก็จะได้มีอสังหาริมทรัพย์จะได้มีหลักฐานมั่นคงเอาอยากมีเอาก็ใส่เข้าไป
อาจารย์สองตู้แล้ว
อืม อันนี้ชำระหนี้สงฆ์นะโน่นนี่นั่น เวรกรรมหรือบาปติดตัวมันตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็จะได้หมดไปเอามีสิบตู้กูก็ใส่สิบตู้ยี่สิบตู้กูก็ใส่ยี่สิบตู้เพราะอะไรเพราะเชื่อไง เชื่อตามที่พระบอกไว้เนี่ย
คิดว่าพระไม่โกหกเลย
อ่า แต่ทีนี้พอถึงเวลาเปิดตู้ปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
กรรมการหรือว่าพระอะไรในวัด เทเทเทก็ไปรวมกันหมดเลย
ทั้งหนี้สงฆ์ทั้ง
อันไหนละทีนี้มันค่าไฟอันไหนมันชำระหนี้สงฆ์อันไหนมันสร้างพระแล้วมันยังไงกันละทีนี้
ครับ
ไหนละอานิสงส์อะ นี่ก็แสดงว่าพวกมึงไม่เชื่อไง
ครับ
มึงหลอกให้เขาเชื่อ
ฮะ
แต่ถ้าหากว่าเชื่อตามนั้นนะคุณต้องแยกเนี่ยค่าไฟก็ไว้ค่าไฟดิเขาจะได้อานิสงส์เรื่องนี้
เข้าไปจริงๆครับ
อ่าอันนี้ซื้อที่ดินไอ้ที่ผายวัดมันก็ไม่ได้ซื้อที่
ครับ
แต่มันก็มีโต๊ะไอ้ตู้ซื้อที่ดินอยู่นั่นแหละ
ใช่ฮะใช่ต้องมี
มันก็หลอกเขาอีกแล้ว
ครับ
เห็นไหมล่ะไอ้ชำระหนี้สงฆ์แล้วกูไปเป็นหนี้สงฆ์เมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ฮะ
เกิดมาก็ไม่เคยไปกู้เงินสงฆ์อ่ะ
ครับ
นะ
จะมีทุกวัดไอ้นี่สงฆ์อะ
เออและแค่เดินไปเหยียบดินติดตีนมาไอ้นั่นความโง่ ถ้าใครเชื่อตรงนี้โง่สุดๆ
ไอ้ตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าหนี้สงฆ์คือดินติดตีน
เอ้า แล้วเราเหยียบข้างนอกไปไปข้างในวัดล่ะ
เออ
อ่า
ก็เอาไปให้แล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
ก็ให้แล้วไง
เออชำระหนี้แล้วอ่ะชดใช้แล้ว
เออ มันหลอกกันง่ายๆเกินไปอ่ะแล้วแผ่นดินเนี่ยมันก็เป็นแผ่นดินที่มันเกิดโดยธรรมชาติ
ครับ ครับ
มันเกิดเป็นโลกนี้มากี่ร้อยล้านพันหมื่นแสนปีแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่แผ่นดินใคร มันมาสร้างวัดก็ชั่วคราวไม่นานหรอกเดี๋ยววัดเนี่ยมันก็สลายสูญไป
ครับ
วัดตรงนี้มันอาจจะไปเป็นศาสนาอิสลามหรือศาสนาคริสต์ข้างหน้า มันไม่ใช่แผ่นดินของใครมันจะเป็นหนี้ใครได้ ผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ
แต่ก็ยังมีนะตู้หนี้สงฆ์ให้เห็นอยู่
เออ เออชำระหนี้สงฆ์กันอยู่งั้น
ครับอาจารย์
แล้วสงฆ์เป็นหนี้ชาวบ้านล่ะ
เออ
กินข้าวเขาทุกวันนะ
ครับ
ไม่ใช้ชาวบ้านมั้งอ่ะ
ใช่อาจารย์
เห็นไหม
อืม
โยมไม่เคยมีหนี้สงฆ์
ครับ
มีแต่พระนี่แหละเป็นหนี้ชาวบ้าน
เป็นหนี้ฮะเป็นหนี้โยมนะ
อันนี้คือหลักความเป็นจริง
เออเป็นหนี้โยม
นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เรียนเราก็เรียน อืม ฉะนั้นจะเชื่ออะไรนะอย่าไปเชื่องมงาย
เหตุผล
พุทธเจ้าบอกเองนะ
ครับเหตุผล
แม้แต่พุทธเจ้าเทศท่านยังไม่ให้เชื่อเลยให้พิจารณาก่อน
ที่ท่านเทศไปพิจารณาด้วย
ให้พิจารณาก่อน
ครับ
นะแล้วทีนี้พระที่เป็นปุถุชนมาเทศเนี่ย
ครับ
ท่านก็ไม่ใช่อริยะไม่ใช่อรหันต์ จะไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังไง อะไรที่ควรเชื่อค่อยเชื่อ แล้วยุคปัจจุบันเนี่ยมันหลอกลวงกันเยอะ สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอะไรกันขึ้นมาหลอกลวงกัน
ใช่
ไป ไปเชื่อนะแม้กระทั่งนะ ถวายกายถวายตัวก็เพราะเชื่อไอ้พระพวกนี้แหละ
อดีตชาติ
เออ
อดีตชาติเป็นผัวเมียกัน
ถ้าพูดถึงอดีตชาติแล้วจบอย่าไปคุยกับมันอีก อย่าไปคุยกับมันถ้าพระที่พูดถึงอดีตชาติอ่ะ
จบ ใช่
พระพุทธเจ้าก็ห้ามแล้วไงไม่ให้พูดเรื่องราวเหล่านี้
อย่าพูดค่ะอย่าพูด
อย่าไปพูดเป็นอย่างนั้น ไอ้พวกนี้มันเอาเอาไอ้วิธีการนี้มาจากใครรู้ไหม
จากไหน
มันเอามาจากร่างทรง
ไอ้เนี่ยร่างทรงกับตัวดู
สมัยก่อนไอ้พวกร่างทรงนี่แหละมันจะหากินกันแบบนี้
อ่า
นะ ย้อนไปยี่สิบสามสิบปีสมัยที่ผมเองก็ยังอยู่ในวงการร่างทรงเนี่ยผมรู้ดี
ครับครับ
พอคนมานับถือเยอะๆนะพอคนเริ่มเริ่มเริ่มติดเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะชี้เลยเนี่ยเคยเป็นมเหสีในอดีตชาตินะแล้วก็มานอนกับร่างทรงหมด
มันเชื่อจริงๆมันเชื่อจริงๆอาจารย์
ร่างทรงฟาดหมด เออก็ไอ้พวกนี้ปัญญามันอ่อน
เออมันเชื่อจริง
แล้วไม่ใช่ชาวบ้านนะ รับรองได้เลยคนที่ถูกหลอกแบบนี้ มีการศึกษาทุกคน
มันเชื่อจริงๆไงอาจารย์ว่าไอ้นี่มีญาณจริง
อ่า เพราะพวกที่มีฐานะและมีการศึกษาพวกนี้สังคมเขาจะแคบ เขาจะไม่ค่อยมารู้เรื่องราวเหล่านี้เขาอยู่อีกระดับหนึ่ง
ๆครับ
และอีโก้จัดตรงที่ว่ากูรวยหรือว่ากูเรียนมาเยอะ นะใครเตือนก็จะไม่ฟัง
ใช่ฮะ
ย้อนไปดูเหอะ กี่รายแล้วที่ถูกหลอกกันมาเนี่ยพระไทยเราที่ถูกจับสึกกันไปติดคุกกันไปเนี่ย
โอ้อาจารย์ เยอะฮะอาจารย์
เขาหลอกชาวบ้านหรือเขาหลอกใคร
เยอะเลยพวกลัทธิแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ย
เออ เขาหลอกชนชั้นกลางกับชนชั้นสูงทั้งนั้น
แปลกนะลัทธิใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะชนชั้นกลางกับชนชั้นสูงนะเข้าหานะ
ใช่ อ่า
เข้าหาจริง ไม่รู้
ก็ว่าปัจจุบันเนี่ยนะธรรมะของพุทธศาสนาไทยมีสองแบบ
ครับ
มันมีธรรมะเอาจริงกับธรรมะเอาใจ
ครับ
แล้วคนรวยชอบธรรมะเอาใจ ไม่ใช่ชอบธรรมะเอาจริง
ครับ
ธรรมะเอาจริงคือเอาธรรมะจริงๆมาพูด นะ
อืม
คนมีสตังค์หรือว่าคนการศึกษาสูงไม่ชอบ
ครับ
มึงไม่ยอกูเลยอ่ะ มึงไม่เอาใจกูอ่ะ
ครับ
ต้องธรรมะเอาใจครับ
จะเอาอะไรก็ได้
เออพอธรรมะเอาใจนี่ชอบไปปฏิบัติธรรมก็นอนห้องแอร์กันสบายๆมีการฉลองดื่มโน่นนี่นั่นได้สบายๆเนี่ยชอบนี่ธรรมะเอาใจ
เออ เออ ใช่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 
เออ แต่ทีนี้เราก็อย่าไปเดือดร้อนเลยเพราะเขาหลอกเขาไม่ได้หลอกชาวบ้านหรอกเขาหลอกคนรวย เขาตังเยอะ
ก็ ก็ตอนที่แฟนผมกับลูกสาวไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดดังสิงห์บุรีนะอาจารย์เชื่อไหม
อ่า
โอ้โหแม่งห้องแอร์กินอย่างดีเลยแล้วถามได้อะไรมาบ้างไม่ได้อะไรเลยมีแต่การชวนทำบุญทั้งนั้น
อืม
เออไอ้นี่นะจะไปนิพพานนี่ผมถามว่าเสียเวลาไปสามวันได้อะไรเนี่ย
<coughs>
ไม่ได้เลย
ที่ไหนก็ตามนะวัดวารามที่ใดก็ตาม
ฮะ
ถ้าอึกอักก็จะให้ทำบุญอย่างเดียวก็อย่าไป
ครับ
นะทำไปทำไม ทำมากมายทำเพื่ออะไร
ครับ
นะ วัดจะเอาเงินไปทำไม
ฮะ
สร้างกันใหญ่โตมโหฬารสร้างเพื่ออะไร
ครับ
นะสร้างวัดกันใหญ่โตมโหฬารอลังการแต่ชาวบ้านในบริเวณนั้นยังอดอยากยากแค้นอยู่ขอโทษเถอะ สร้างไว้เพื่ออะไรวะ
หลวงพ่อนั้นท่านเทศเก่งอาจารย์เทศให้ญาติโยมไปสวรรค์ได้ไปนรกได้
อืม
คนก็เชื่อนะเอออาจารย์คิดดูนะเออจะไปสวรรค์ไปนรกเชื่อ
ก็สังเกตดูเหอะเท่าที่ผ่านมานะ ถ้าพระรูปใดหลวงปู่หลวงพ่อองค์ไหนอ้างถึงแต่นรกสวรรค์นรกสวรรค์เนี่ย คนติดบานหมด
เยอะ
แล้วก็อ้างอะไรนิทานชาดก
ครับอาจารย์
พวกนี้โกหกทั้งนั้น
ครับ
นะ นิทานชาดกมันเพิ่งแต่งขึ้น
เมื่อเร็วๆนี้
มันแล้วแต่ใครจะแต่งศรีลังกาแต่งบ้างล้านนาแต่งบ้างอยุธยาแต่งบ้างลาวแต่งบ้างอีสานแต่งบ้าง
ครับ
แต่อ้างพุทธกาล
ครับในสมัย
ล้วนอ้างพุทธกาลทั้งหมด
มันน่าเชื่อไงอาจารย์พุทธกาลใช่ไหม
โอ้โหเป็นพันๆเรื่อง
อ่า
พระพุทธเจ้าสำเร็จแล้วนี่วันๆไม่ทำอะไรเลย นั่งเล่านิทานอย่างเดียว
นั่งเขียนได้ชัด
มันต้องนึกถึงหลักความจริงนะ
ใช่ครับใช่
โอ้โหบำเพ็ญทรมานมาตั้งหกปีกว่าจะสำเร็จพอสำเร็จปุ๊บมานั่งเล่านิทานไปวันๆหนึ่งเลยชาดกเกิดเมื่อชาตินั้นเป็นอย่างนั้นชาตินั้นเป็นอย่างนั้น พุทธเจ้าก็ปัญญาอ่อนดีทางนั้นนะ
เออครับอาจารย์
คือไปเชื่อพระเหล่านี้เพื่ออะไรกันนะ
ฮะ เรามาตัดประเด็น
อืม
นะ ไอ้ประเภทที่เรียกว่า เสพกามในขณะอยู่ผ้าเหลือง
อ่า
มีคนบอกว่า ผู้หญิงผู้ชาย ทำไมไม่ติดคุก ไปใช้ชีวิตข้างนอกอาจารย์มีความสุข
ใช่ก็
จูงมือกัน
เรายังไม่มีกฎหมายตรงนี้รองรับไง
ไม่มีฮะไม่มี
นะ ตามหลักมันน่าจะออกกฎหมายได้แล้วมันเป็นการทำลายพุทธศาสนาทางตรงด้วยนะ
ตรงๆเลยอาจารย์
อันนี้คือทางตรงเลยนะเป็นอย่างนั้น
ตรง
แต่ว่ามันมีแค่โทษตามวินัยเท่านั้นไง
ๆครับ
คือปราชิกขาดจากความเป็นภิกษุ
ห้ามบวชใหม่
เออห้ามบวชใหม่อีก
อืม
แต่มันก็พอข่าวเงียบๆมันก็ดอดไปบวชได้ไปบวชที่อื่น
ก็บวชใหม่จริง ฮะ
แล้วไอ้พระที่มันเห็นแก่กันมันก็มี
ครับ
นะบางทีอุปัชฌาย์นะรู้
รู้กัน
รู้กัน
ขยิบตากันเลยรู้กัน
บางทีมันก็คงปาราชิกด้วยกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขายังจับกูไม่ได้
มึงก่อนนะกู
เออ
พวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน
พวก แล้วผู้หญิงอาจารย์ ผมถามผู้หญิงนะผู้หญิงคนนี้มีลูกนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดลูกเพื่อนของลูกถามเฮ้ยแม่มึงไปซ้ำกับพระโอ้โห ผมคิดว่าลูกเนี่ยเจ็บปวดนะอาจารย์นะ
เออนี่แหละสร้างความอับอายให้ลูก
เจ็บปวด เออเจ็บปวด
นะ สร้างความอับอายให้ลูกให้หลานมันเป็นอย่างนั้น
ครับ ก็เห็นเดินออกข่าวสังคมไม่เป็นไรกูไปสร้างกับพระมาเป็นไง
เออสังคมมันสังคมมันผิดมันผิดเพี้ยนไปนะ เออมันผิดเพี้ยนไปมากๆความละอายมันหมดนะ
หมดแล้วอาจารย์หมดแล้ว
เออมันหมดความละอายกันแล้วสังคมยุคนี้นะ
เออ
ก็อย่างที่ว่านั่นแหละโดยส่วนมากอ่ะไม่ใช่ชาวบ้าน
ครับ
ชนชั้นกลางชั้นสูงทั้งนั้นที่เป็นแบบนี้
ชั้นสูงทั้งนั้นอาจารย์
ชาวบ้านเขาจะอาย
ฮะ
โอ้ยหัวบ้านท้ายบ้านนินทานี่
มัน
อายไม่ไม่กล้า
มันฆ่าตัวตายนะบางคนนะ
ไม่กล้าทำอะไรไม่ดี
ใช่อาจารย์
นะแต่พวกนี้มันไม่กลัวหรอก
ฮะ
อืม
โอ้โหเห็นแล้ว เป็นอะไรที่เศร้ามากๆอาจารย์นะฮะ
อืม
ตอนนี้อีกอันหนึ่งครับอาจารย์นะ ที่อยากจะถามนะอาจารย์ว่าคือคนเราเนี่ยนะเป็นถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำแหน่งเป็นถึงรองนายกเทศบาลนะอาจารย์นะ
อืม ฮะ
โอ้โหเปิดเพลงเสียงกระหึ่มรบกวนชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านทนไม่ได้เพราะเปิดถึงตีสาม
อืม
ตามตำรวจมาตำรวจก็มา ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้บอกเฮ้ย กูจบปริญญาโทนะไอ้เหี้ย แล้วลูกกูเป็นด็อกเตอร์นะมึงอ่ะเป็นตำรวจชั้นเลว อาจารย์คิดว่าประโยคนี้สมควรจะออกจากปากคนที่เป็นรองนายกเทศบาลนะครับ
มันมันพูดยากเรื่องนี้นะก็บอกแล้วนะ <coughs> สังคมไทยและคนไทยเราทุกวันเนี้ย ความคิดมันผิดเพี้ยน มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว ผิดชอบชั่วดีก็ไม่รู้
ครับ
นะ เรื่องธรรมะไม่ต้องเอามาพูดหรอก นะแค่ผิดชอบชั่วดีทั่วๆไปมันยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไร นะ คือ <coughs> จิตสำนึกนะก็บอกแล้วเรื่องจิตสำนึกเราขาดจิตสำนึก สังคมไทยเราเนี่ย เราไปเน้นสอนกันแต่อย่างอื่น เอาแต่ความงมงายต่างๆมาหยิบยื่นให้ จิตสำนึกที่ดีหายหมด ความเอื้ออาทรไม่มีในสังคมไทยอีกต่อไปนะมีแต่จะเหยียบย่ำกันนะดูถูกกันอะไรกัน ถ้าหากว่าเขามีจิตสำนึกแห่งความเป็นมนุษย์
ครับ
เขาก็จะไม่พูดแบบนี้ แต่เผอิญว่าจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์มันหายไป มันไม่เหลือแล้ว
ไม่ใช่มนุษย์แล้ว
อ่า เพราะมนุษย์มันแปลว่าผู้มีจิตใจสูง
ครับ
ผู้มีจิตใจดีงาม
ครับ
ในเมื่อขาดจิตใจสูงจิตใจดีงามก็ไม่ใช่มนุษย์ แต่เราไม่ได้ว่าเขาเป็นสัตว์เป็นอะไรนะ
ไม่ใช่
แค่ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์
เขาไม่ใช่มนุษย์เขาไม่ได้เป็นสัตว์
อืม อ่า
เออแต่เขาไม่ใช่มนุษย์
ใช่
อาจจะเป็นเทวดาก็ได้
ก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขา
อืมแล้วแต่เขาอยู่ที่เขาอยากเป็นนะ
ครับ คราวนี้ใกล้ตัวอาจารย์คมแล้ว
อืม
วันพระเนี่ยอาจารย์นะวัดต่างจังหวัดเนี่ยชอบเปิดเพลงปลุกชาวบ้านตีสี่ตีห้าให้มาทำบุญ
อืม
อาจารย์คิดว่า เป็นการรบกวนชาวบ้านหรือว่าทำน่าเกลียดไหม
มันเป็นธรรมเนียม ธรรมเนียมที่สืบสานมายาวนานมาก ตั้งแต่เป็นเด็ก
แบบนี้
ก็แบบนี้ ถ้าสมัยเป็นเด็กตีสี่นะ
ตีสี่
ตีสี่นี่เปิดแล้วนะ
ปัจจุบันตีห้า
ปัจจุบันตีห้านะลดลดลงมาหน่อยนึงแต่ทีนี้มันก็ต้องดูว่า
ลดไป
สังคม นะสังคมมันเปลี่ยนไป
ครับ
สมัยโบราณมันสังคมเกษตร
ฮะ
ทำไร่ทำนา บ้านก็ไม่มาก
ครับ
บ้านมันจะห่างๆกัน นะฉะนั้นตีสี่เปิดเครื่องไฟไม่มีปัญหาเพราะชาวนาต้องตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว
ตื่นอยู่แล้ว
เขาจะต้องตื่นเขาจะต้องทำงาน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่สังคมเกษตรมันเป็นสังคมค้าขายสังคมที่ต้องไปทำงานราชการหรือว่าจะต้องไปทำอะไรซึ่ง เขาต้องการเวลาพักผ่อน
พักผ่อน
นะ
ใช่ฮะ
บางคนกว่าจะได้นอนในเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับอาจารย์
นะเขาอาจจะต้องตื่นสายหน่อย
อ่า ครับ
แต่เผอิญพอตีสี่กว่าตีห้าพระมาเปิดซะดังเนี่ย
เปิดซะดังเลย
เอออันนี้มันก็
โอ้ฮะอาจารย์
อาจจะไม่สมควรแต่ก็บางท้องที่เท่านั้นนะเป็นแค่บางท้องที่
ครับ อ๋ออาจารย์ก็ยืนยันว่าแค่บางพื้นที่
เออแค่บางท้องที่บางท้องที่เขาก็รับได้
ชาวบ้านรับได้นะรับได้
อ่าบางที่เขารับได้ไม่เป็นไรหรอกแต่บางท้องที่เนี่ยมันไม่ใช่คนในพื้นที่
รู้กันรู้กันรู้กัน ครับ
เป็นคนที่อื่นมาอยู่บ้างอะไรบ้างมันรับไม่ได้
ใช่
มันก็เลยมีการร้องเรียนกันอะไรกัน
ครับ
เพราะมันมันก็จริงๆแล้วพระไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำนะ
ทำมานาน
เขาทำมาไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบปีแล้วนะทำแบบนี้
พวกคุณเพิ่งมาเลยฮะ
เออหรือแม้กระทั่งเวลาเขาตีระฆัง ย่ำรุ่งย่ำค่ำเนี่ย ตีสี่พระตีระฆังตีกลองทำวัดเนี่ย
ฮะ
เป็นเรื่องปกติ อันนี้สืบสานมาเป็นร้อยปี
ครับ
แต่ปัจจุบันนี่บางคนดันไปรำคาญอีกเห็นไหม
ไม่ได้ละเราร้องเรียน
เออบางทีวัดก็ทำใจยากนะ
ถ่ายคลิป วัดก็ต้องถอยอาจารย์
อืม
ก็ต้องเออโอเค
แต่ทีนี้มันก็มันก็ อีกอย่างคนไทยเรามันนะ แต่เวลาอิสลามเขาเปิดอ่ะ
รับได้
ไม่มีใครร้องเรียนแฮะ
เออรับได้อาจารย์รับได้เออรับได้อิสลาม
ไม่กล้าร้องเรียน ตรงเนี้ย
เขาละหมาดรับได้
มันเลยกลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยกัดกันเองนะ
เออ
เป็นอย่างนี้มาตลอด
ใช่
นะกัดกันเอง
ครับ
นะ แต่ถ้าคนอื่นไม่กล้า
กลัว
ไม่ต้องอะไรนะ ออกเงินกู้เนี่ย
ฮะ
ถ้าคนไทยด้วยกันออกนี่นะ
ฮะ
โกงมั่งอะไรมั่ง แต่ไอ้แขกที่มันมาจากอินเดียมาจากปากีสถานไม่มีหัวนอนไปตีนนะ
ครับ
ไม่กล้าโกงมันนะเอาเสียว
โอ้โห
แต่ถ้าคนไทยด้วยกันนี่โกง เออไม่มีไม่ให้ไม่จ่าย
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะอาจารย์ใช่ที่อาจารย์ที่อาจารย์พูดเนี่ย
เออไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอยู่อย่างเงี้ย เออ
มีไอ้แขกคนหนึ่งอ่ะมันเอาดอกผู้หญิงนะ ไปนอนกับมัน
เออ
นี่ชำระดอก
ก็นี่แหละมันเป็นสัน
เออแอบไปนึก
สันดานคนไทยด้วยกันเองนะ
ใช่ใช่ไหมอาจารย์ เออ
ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเองนี่ไม่ยอมไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าเป็นคนต่างชาตินี่ยอมเขาหมด ไม่รู้มันกลัวอะไรของมัน อืม
คำว่าต่างชาติอาจารย์
อืม
ก็นี่ก็สงกรานต์แล้วอาจารย์ปีนี้เห็นว่านางสงกรานต์ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
อืม
นอนนกยูงมาบางคนบอกโอ้โหชิบหายแล้วงานนี้นางนางสงกรานต์น่ากลัวมากเราต้องไปกลัวไหมอาจารย์
โอ้ มันก็
คำพยากรณ์เนี่ย
มันก็เป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วเรา
นอนนกยูงทุกปี
มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละบางปีนะนางสงกรานต์กินเลือดด้วย
ใช่ฮะกินน้ำมัน
เออ
อืม อย่าไปกลัว
ก็คือไปตีความให้มันน่ากลัวกันไปเอง
อย่างนี้ต้องให้
บางปีนางสงกรานต์ก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะแต่มันเกิดภัยธรรมชาติร้ายแรงเยอะแยะไป เออ
มันก็เลยตีความมา
แล้วแต่ใครจะตีความไอ้นอนมามันก็สบายแล้วไง
ก็สบายใช่ไหมนกยูงด้วย
เออ ใช่มันก็สบายแล้ว
เออ
นอนลืมตาเอามันก็ดีแล้วไง
เออไม่หลับตามาก็เออ
เนี่ย นอนลืมตาก็ตีความอีกเนาะโอ้มันตีความกันแล้วแต่จะตีความไปเห็นไหม
ไอ้ไอ้ดื่มเลือดเหมือนกันอ่ะไม่คิดแล้วต้องอาจจะเป็นเลือดหมูเลือดอะไรก็ได้
ตอนนี้ไม่ต้องไปตีความนางสงกรานต์หรอกครับ สภาวะความเป็นจริงของโลกตอนนี้หนึ่งโลกร้อน
ลอยดิน ครับ
มันวิบัติอยู่แล้ว
อืม
สองสงครามมันรบกันมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาลบกันตอนสงกรานต์นี่สมัยไหร่แล้ว
ใช่ฮะใช่
ไหม มาลบกันมาตั้งเป็นปีแล้ว
ก็เนี่ยมันก็ยิงกันเนี่ย
แล้วเศรษฐกิจนี่มันตกมาแปดปีแล้ว
ใช่
เห็นไหม
ฉะนั้นอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
อย่าไปฟัง
เออมีสติเข้าไว้นะทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะ
ไม่เพราะว่ามีมันมีวัดวัดหนึ่งเขาบอกว่านางสงกรานต์ ปีนี้ต้องให้บูชาวัตถุมงคลของทางวัดเราแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็จะแคล้วคลาด
เออก็แล้วแต่จะหากินกันไป
อืม ก็ช่วยท่านหน่อย
พอสงกรานต์ก็หากินกับนางสงกรานต์นะ <coughs> พอจันทคาตราหูมาก็กินกับราหู
เออเออเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
โอ้คนไทยเราหากินง่าย
ใช่
อืม
ก็แบบที่นะฮะก็คลิปนี้สบายๆนะอาจารย์คมก็คิดว่าไอ้คนที่กลัวสงกรานต์ก็นะอย่าไปกลัวเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งอันนี้สำคัญนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยนต์ซึ่ง
อืม
คุณสุทินนี่เขาบอกโอ้โหสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์คมนะครับ
ก็ก็ไอ้ไอ้เนี่ย ตอน <laughs> ตอนตรุษจีนก็หากินกับปีชงใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกปีต้องหากินกับปีชง
อ่า
นี่มันลามมันลามแล้วนะเนี่ย
อ่า
นี่เป็นปีแรกนะลามมาหากินกับนางสงกรานต์เนี่ย
ใช่ นาง
ต่อไปมันก็จะหากินกับนางสงกรานต์ตลอดไปอะ
มันนอนนกยูงมาไง
แล้วต่อไปก็เดี๋ยววันเข้าพรรษาอีกเดี๋ยววันออกพรรษาอีก <laughs> ตีความกันมั่วไปอะ
พระราหู พระราหูนะจันทคงจันทคาตท่านก็คงนึกโอ้โหกูไม่ได้หากินเลย
โอ้ โอ้โหประเทศไทยสังคมไทยซะอย่างเอา <laughs> ไปได้ทุกอย่างอ่ะ
ครับอาจารย์
เองเออ
โอเคครับเดี๋ยวพบกับวัตถุมงคล
อืม
ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยโอเคนะครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์คมครับ
อืม ครับครับสวัสดีครับ